โดยท่านประธานสงฆ์คือพระอัมรินทร์ สันติธัมโม ได้นำคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์บทถวายพรพระ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ทุกท่านที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายโคมประทีป โดยมีกัลยาณมิตรเยาวลักษณ์ มาสุดะ และกัลยาณมิตรสุจินตนา สุมิดะ นำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีนำกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรกานดา อาราบะ และกัลยาณมิตรพรพันธ์ ยานากิ นำกล่าวคำถวายค่ะ พร้อมกันนี้สาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายสังฆทาน และถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายกัลยาณมิตรมะลิ โฮริอุจิ ได้จุดเทียนธูปบูชาพระพุทธ กัลยาณมิตรชฎารัตน์ คาโต้ จุดเทียนธูปบูชาพระธรรม ด้านกัลยาณมิตรจูอิจิ คาเนดะ จุดธูปหน้ารูปผู้วายชน พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม ส่วนคณะเจ้าภาพก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล และถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำคณะสงฆ์ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคล และอุทิศบุญนี้ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ทั้งยังได้นำทุกท่านนั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนาร่วมกัน และกรวดน้ำให้พรเป็นภาษาบาลีสืบต่อไปค่ะ จากนั้นเป็นพิธีประดิษฐานแผ่นจารึกมงคลนาม ปฐมฤกษ์ ประดิษฐานหน้ารูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร โดยคณะเจ้าภาพได้ร่วมกันอัญเชิญแผ่นจารึกมงคลนาม ปฐมฤกษ์ ประดิษฐานหน้ารูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี และร่วมกันอธิษฐานจิต ก่อนที่จะได้จัดกิจกรรมสหวาระเดือนเกิด เดือนธันวาคม ซึ่งสาธุชนมีสหวาระเดือนเกิด ได้ร่วมกันมอบดอกไม้และชมสื่อสหวาระเดือนเกิด ทั้งยังได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระอาจารย์ ก่อนที่จะได้เดินทางไปปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ณ แม่น้ำโยโดคาวะ ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ กราบขอบพระคุณที่รับชม ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อให้ทุกท่านสามารถรับชมคลิปข่าวของบุญ News ได้ในทุกช่องทาง และอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาจากทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมๆกันกับบุญ News ค่ะ